คุณกรณ์คะ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยอะค่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
เมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันสักทีคะ
นายก็รู้ว่าพี่มีลูกติด ตอนนี้ก็อยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด การงานพี่ก็ยังไม่มั่นคงเลยอะนนท์
หลังๆมานี้พี่กรณ์ไม่มีเวลาให้ฝนเลยนะคะ
แต่ผู้หญิงเรารอนานๆแบบนั้นไม่ได้หรอกนะคะ
หรือว่าพี่มีคนอื่น
ใจเย็นๆ เป็นไง หล่อแล้ว มาไม่ฝนหล่อไหม
หล่อค่ะ หล่อมากๆเลย นี่ค่ะ ของสำคัญ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปดูคุณเดียก่อนนะคะ ว่ามาหรือยัง
โคตรตื่นเต้นเลยอะพี่กรณ์
<laughs> เอานะใจเย็นๆ หายใจลึกๆอืมหายใจเข้าลึกๆ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว คุณเดียคะทางนี้ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณฝนแล้วทำไมคุณฝนทำท่าทางแปลกๆนี่นนท์อยู่ไหนล่ะคะ
แต่งงานกับนนท์นะ
ค่ะ แต่งค่ะ
ดีใจด้วยนะนนท์
เรื่องงานแต่งถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะคะ
ขอบคุณนะคะคุณฝน ขอบคุณนะพี่กรณ์
ยังไงหิวหรือยัง เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันเนาะไป
ว่าที่บ่าวสาวเขาดีใจกันใหญ่เลยนะคะ
คู่นี้ก็ดูเหมาะสมกันดีเนาะ
คนรักกันก็หวังจะใช้ชีวิตด้วยกันทั้งนั้น จริงไหมคะ
พี่รู้จักนนท์กับเดียมาตั้งแต่สมัยจีบกันใหม่ๆ โกรธกันบ้างงอนกันบ้าง แต่สุดท้ายก็มีวันนี้ ต่อไปพวกเขาก็ต้องดูแลกันและกัน เล็กหน่อยนะ ถ้านนท์มีลูก เราสองคนก็จะมีหลานแล้วนะ <laughs> ไปเถอะหิวข้าวละ ฝน เดี๋ยวคุณกลับเองนะ ผมไม่ได้ไปส่ง พอดีผมมีธุระด่วนนะ
คุณกรณ์คะ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยอะค่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
คือเราคบกันมาตั้งหลายปีแล้ว ไปงานแต่งด้วยกันมาก็ตั้งหลายครั้ง พวกเรา
เออฝน ผมสายแล้วอะผมต้องรีบไปก่อนนะ
เมื่อไหร่เราจะแต่งงานสักทีคะ ทำไมคุณไม่ขอฉันแต่งงานสักที ขนาดนนท์กับเดียเขาคบกันมาไม่ถึงปี เขายังแต่งงานกันเลย แต่เราคบกันมาสามปีแล้วนะคะ
ฝน นนท์กับเดียเขาทำงานราชการอาชีพเขามั่นคง ส่วนผมอะทำงานเอกชน ผมอยากให้ทุกอย่างมันลงตัวมากกว่านี้ คุณให้เวลาผมหน่อยได้ไหมอะเข้าใจผมนะ
แล้วทำไมพี่กรณ์ไม่ไปขอคุณฝนเขาแต่งงานสักทีล่ะครับพี่
นายก็รู้ว่าพี่มีลูกติด ตอนนี้ก็อยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด การงานพี่ก็ยังไม่มั่นคงเลยอะนนท์ส่วนฝนอะนะ บ้านเขารวย พ่อแม่เขามีร้านอาหาร ถึงแม้ว่าฝนก็จะทำงานประจำนะ แต่อีกหน่อยเขาก็ต้องกลับไปเป็นเจ้าของกิจการเต็มตัว ส่วนพี่อะการงานไม่มั่นคงแบบเนี้ย จะมีหน้าไปขอฝนแต่งงานได้ไงอะ
แต่ผู้หญิงเรารอนานๆแบบนั้นไม่ได้หรอกนะคะ เดี๋ยวว่าพี่ควรหางานพิเศษทำ
พี่รู้นะเดียว่าเราไม่ควรมีรายได้ทางเดียว แต่จะให้พี่ทำยังไงอะ
พอได้ยินพี่พูดแบบนี้ทำให้ผมคิดขึ้นมาได้เลยครับ คือผมกับเดียเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำงานกันมั่นคงรับราชการ แต่เงินไม่พอกินเลยครับพี่ ผมว่าเรามาร่วมกันลงทุนทำอะไรกันสักอย่างดีไหมครับ เราจะได้มีรายได้ทางอื่นเข้ามาไงครับ
อืม แล้วจะทำอะไรอะ
อืมเดี๋ยวว่า เราไปรับผลไม้มาขายกันดีไหมคะ ใครๆก็ชอบกินซื้อง่ายขายคล่อง แต่ว่าเราต้องลงทุนซื้อมาทีละเยอะๆเพื่อได้ราคาส่ง แล้วก็หาทางระบายของออกให้ทันค่ะ
อืม งั้นเราไปขายของในตลาดนัดกันดีไหม แต่อย่าเพิ่งบอกฝนนะ รอให้ขายได้ก่อนเข้าไปบอก
ตกลงครับพี่
ตกลงค่ะ
พี่กรณ์จะไปไหนคะ
เออไม่มีอะไร
แน่ใจเหรอคะ หลังๆมานี่พี่กรณ์ไม่มีเวลาให้ฝนเลยนะคะ ฝนอยากไปดูหนังฟังเพลง พี่กรณ์ก็ไม่ว่างตลอดเลย
ผมมีโอทีอ่ะ วันนี้ก็มีแค่กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆ สายแล้วผมไปก่อนนะ
หรือว่าพี่มีคนอื่น พี่ต้องอยากเลิกกับฝนแน่ๆ
วันนี้คนโคตรเยอะร้านเราขายดีมากเลยเนอะพี่กรณ์เนอะ
จริงด้วยค่ะ วันหลังเราต้องไปที่นี่กันอีกนะคะ
พี่ว่าพี่เริ่มอยู่ตัวแล้ว ต่อไปเราแยกขายกันดีกว่าไหม
จริงด้วยพี่ผมกับเดียไปด้วยกันแล้วพี่ก็
ท่าทางสนุกกันจังเลยนะคะ
ฝนมาได้ไงเนี่ย
ถ้าฝนไม่มาดักรอพี่แบบนี้ ฝนก็ไม่รู้ ว่าพวกพี่ชวนกันไปเที่ยว เราไม่เคยชวนฝนไปเลย
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฝน
ฝนไปถามที่บริษัทพี่มาแล้ว เขาบอกว่าบริษัทไม่มีนโยบายให้ทำโอที แสดงว่าที่ผ่านมา พี่โกหกฝน
เออฝนฟังพี่อธิบายก่อนนะ
ไม่ต้องอธิบายหรอกค่ะ ฝนรู้ว่าพี่เปลี่ยนไป ตั้งแต่วันที่ฝนถามพี่เรื่องแต่งงาน ถ้าพี่อยากเลิกกับฝน ก็บอกฝนตรงๆ มาหลอกฝนทำไม
ฝนมันไม่ใช่อย่างนั้น
ถ้าฝนไม่ใช่คนสำคัญสำหรับพี่ เราก็เลิกกันเถอะ พอกันที
เออฝนฝนเดี๋ยวสิฝน พี่ขอโทษนะฝน พี่ไม่ได้ไปทำโอทีที่บริษัทจริงๆอ่ะ พี่ไปขายของที่ตลาดนั้น พี่แค่อยากหาเงินเพิ่มฝนพี่ขอโทษนะ
หมายความว่าไงคะ
คืออย่างนี้ครับคุณฝนพี่กรณ์อ่ะเขามาปรึกษาผมกับเดียวเรื่องที่คุณฝนถาม เรื่องแต่งงานนะครับ
ที่พี่กรณ์ไม่ขอคุณฝนแต่งงาน เพราะว่าพี่กรณ์เขามีลูกติด แล้วก็การงานไม่มั่นคง เราสองคนถึงแม้ว่าจะการงานมั่นคง แต่ก็เงินไม่พอใช้ค่ะ
พวกเราก็เลยลงทุนร่วมกันขายของที่ตลาดนั้นมาหลายเดือนแล้วว่าฝน พี่ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกฝนนะ
แล้วทำไมพี่ไม่บอกฝน หรือพี่ไม่อยากให้ฝนอยู่ในชีวิตพี่แล้ว
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฝน คือเราสองคนฐานะต่างกันมาก พี่เองก็มีลูกติด แล้วก็อายุมากกว่าฝนหลายปีด้วย แต่พี่ก็ยังดูแลฝนไม่ได้เลยอ่ะ พี่อายที่จะขอฝนแต่งงาน พี่ก็เลย คิดว่า พี่ต้องทำงานเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่ง แล้วพี่จะไปขอฝนแต่งงาน
พี่ดูถูกน้ำใจฝนมากเกินไปแล้วนะคะ ฝนรักพี่ที่พี่เป็นพี่ พี่เดือดร้อนฝนก็อยากช่วย งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวฝนจะลองไปถามร้านของพ่อแม่ดู ว่าเขาอยากรับผลไม้มาขายเพิ่มไหม
อืมไม่นะฝนอย่าดีกว่าพี่ว่า พี่ไม่อยากรบกวนพ่อแม่ พี่ไม่อยากให้ท่านคิดว่า พี่ไม่สามารถดูแลลูกสาวท่านได้
งั้นฝนจะไปช่วยพี่ขาย พี่จะได้ไม่ต้องไปขายคนเดียว พี่อย่าห้ามฝนนะคะ
อืมก็ได้นะ อยากไปก็ได้นะ แต่ถ้าเหนื่อยต้องหยุดนะ เพราะพี่ทำคนเดียวไหว
โอเคค่ะ
<laughs> มา
โอ้โหพี่กรณ์นี่พี่ก็ขายหมดแล้วเหมือนกันเหรอครับเนี่ย ร้านผมก็หมดแล้วครับผมว่าคราวหน้าต้องลงทุนเพิ่มซะหน่อยละ
ทุกคนคะ ฉันมีไอเดียใหม่ค่ะ ขายแบบนี้ก็ดีอยู่ แต่ถ้าอยากเพิ่มมูลค่า เราต้องปรับกลยุทธ์
ทำยังไงเหรอคะ
ฉันคิดว่าจะตัดแต่งผลไม้พร้อมทาน แล้วก็ทำแพ็กเกจสวยๆ ฉันมีเพื่อนเยอะ ก็จะให้เพื่อนช่วยรีวิว จะได้อัพราคาให้ด้วย
จริงด้วยค่ะ
ฉันจะทำเป็นแพ็คเล็กที่ราคาไม่แพงขายตลาดนัด แล้วก็อีกเกรดหนึ่งเป็นผลไม้นอกตัดแต่งขายทางเพจค่ะ
อืมเยี่ยมไปเลย
แล้วคุณฝนมาช่วยพวกเราแบบนี้ที่บ้านไม่ว่าเหรอครับ
นี่ฝนคงปิดบังพ่อแม่เพราะกลัวว่าถ้าพ่อแม่รู้แล้วจะรังเกียจพี่ใช่ไหม
ฝนบอกพ่อแม่ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
หืม
พ่อกับแม่ชื่นชมพี่กรณ์มากเลยนะคะ พ่อบอกว่าอย่าอายทำกิน พอพ่อกับแม่ก็เริ่มจากขายอาหารรถเข็นจนมาเปิดร้านใหญ่ๆนี่แหละค่ะ ทีหลังอ่ะพี่อย่าคิดไปเองนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองด้วย
พี่ขอโทษนะฝน พี่ก็แค่เป็นห่วงฝนนะ
การที่เรารักกัน คิดจะสร้างครอบครัวด้วยกัน สร้างอนาคตด้วยกัน เราก็ต้องร่วมมือกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน แบบนี้ถึงจะเรียกความรักที่แท้จริง
ขอบใจมากนะฝนที่เชื่อใจพี่
คนที่ยอมเหนื่อยและอยู่เคียงข้างเราในวันที่เราลำบาก คือคนที่มีค่าและมีความสำคัญที่เราควรรักษาไว้ในชีวิต ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่จนหรือรวย แต่อยู่ที่ความขยัน งั้นเดี๋ยวฉันขอดูไป ขอดูขอตัวไปดูคนเดียว อะไรนะ
วันนี้คนโคตรเยอะเลยร้านเราขายอย่างดีเลยนะพี่กรณ์เนอะ
เอ่อไม่ไม่ต้องอธิบายหรอกค่ะฝน ฉันมีไอเดียใหม่ค่ะ
อะไรเหรอคะ
ถ้าอยากเพิ่มมูลค่า ขายแบบนี้ก็ดีอยู่